พวกคุณเรียกผมว่ามะเร็ง ผมอยู่ในร่างกายพวกคุณ และพยายามที่จะฆ่าพวกคุณ ดังนั้น พวกคุณจึงคิดทุกวิธีที่จะกำจัดผม วิธีที่พวกคุณใช้กำจัดผม เช่น หนึ่ง รับประทานอาหารดีมีคุณค่าสูง สอง รับประทานอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ เหล่านี้จะสามารถป้องกันและกำจัดผมได้ สารต้านอนุมูลอิสระเปรียบเสมือนอาวุธปืน แต่ด้วยปืนเพียงกระบอกเดียวไม่สามารถฆ่าผมให้ตายได้ ผมยังอยู่และพยายามฆ่าคุณต่อไป คุณจะฆ่าผมได้ทั้งหมดต้องใช้ปืนหลายๆกระบอกที่แตกต่างกันออกไปจึงจะเป็นไปได้ แล้วต้องใช้สารต้านอนุมูลอิสระทั้งหมดกี่ชนิดกันนะหรือ หนึ่งร้อย ไม่รู้ คุณรู้เพียงแต่ว่าอะไรที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุด คุณก็จะเลือกใช้มัน ด้วยหวังว่าจะโจมตีและฆ่าผมให้สิ้นซาก แต่มนุษย์ทุกคนมีความแตกต่าง การตอบสนองแต่ละบุคคลก็แตกต่างกันออกไป มะเร็งแต่ละชนิดก็แตกต่างเช่นกัน และนั่นเป็นเหตุผลว่าคุณต้องใช้สารต้านอนุมูลอิสระที่หลากหลายชนิด และมีประสิทธิภาพที่สุด ด้วยความเข้าใจว่าจะสามารถฆ่าผมได้ คุณหวังเพียงว่าจะมีโอกาสเป็นผู้ชนะ AstaKare ราชันแห่งสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังที่สุดในโลก คุณจะไม่มีวันพ่ายแพ้อีกต่อไปด้วย AstaKare